พี่เสือน้อยไปเที่ยวกับแม่ไหมลูก พี่เสือน้อยอย่าซนนะลูก พี่เสือน้อยอย่าไปลูก เสือน้อยลงมา วันนี้เจ๊หวึ่งกับพี่เสือน้อยจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวแก่งวังกุตภา มาเล่นน้ำใสๆกันนะ ที่นี่เนี่ยช่วงกลางวันเนี่ยจะคึกคักเลยนะคะ กับเพื่อนๆที่มาเช้าเย็นกลับ และเพื่อนๆที่ล่องแก่งเส้นทางของเขื่อนขุนด่านนครนายกค่ะ และที่นี่ก็ยังใช้กระทะไฟฟ้าได้อีกด้วยนะ อร่อยนะพี่เสือน้อย บรรยากาศที่นี่เนี่ยเจ๊หวึ่งจัดว่าดีเลยนะ ร่มรื่น น้ำใสไหลเย็นเลย มาเล่นน้ำใสๆกันค่ะ ก็จะแบ่งเป็นโซนสำหรับลูกค้าที่มาเช้าเย็นกลับ แล้วก็โซนสำหรับลูกค้าที่มากางเต็นท์ โอ้โห วันนี้เจ๊หวึ่งก็มาเหมาร้านเลยค่ะ มาเด้อ มาเด้อ มากินหมูกระทะกับเสือน้อยน้ำกันเด้อ อุ้ย ที่นี่สะดวกสบายค่ะ มีไฟฟ้าให้เราใช้นะ และที่สำคัญนะ โอ้โห กระทะไฟฟ้านี่ใช้ได้อุ้ย เจ๊หวึ่งนี่นะ มาทำหมูกระทะกินเมื่อคืนเนี่ย ฟินโคตรเลย เจ๊หวึ่งจะบอกความลับอะไรให้คุณผู้ชายนะ คุณแฟนๆฟังทั้งหลายแหละนะ ว่าผู้หญิงเราเนี่ยชอบมาทำกับข้าว ให้คนที่เรารัก ให้กับแฟน ให้กับครอบครัวเราทานนะ ก็อย่าให้เขาเนี่ยต้องบากบั่นมากนะคะ ก็พาเขามาที่มีฟืน มีไฟนะ <laughs> โอ้ย จะได้ไม่ต้องลำบากมาก มีน้ำ มีต้นไม้ นี่ก็ฟินแล้วนะ อยู่กับครอบครัว แต่ที่สำคัญนะ เฮ้ย จะถ่ายรูปให้นางสวยๆนะ ให้นางแบบเป็นลงโซเชียลนี่แบบโอ้สวยเลิศอยู่กับธรรมชาติเลยนะ รักตายเลย <laughs> แต่ถ้าถ่ายไม่สวยเลยนะ เจ๊หวึ่งขอเตือนเลยค่ะ <laughs> อาจตายได้ ขอบอก มาก็ไม่ยากค่ะ ใช้เส้นกรุงเทพนครนายก ขับมาทางเดียวกับเขื่อนขุนด่านปราการชลได้เลย พอเรามาถึงทางแยกน้ำตกสาริกาเนี่ยนะ ก็ให้ขับเลยมาประมาณสัก3 กิโลเมตรเนี่ยเห็นจะได้นะ แล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาตามป้ายแก่งวังกุตุภาได้เลยค่ะ ขับเข้ามาในจากปากซอยนี่ก็ประมาณ300 เมตร แล้วก็เข้าไปจนสุดซอยนะคะ ถึงแล้วค่ะพี่เสือน้อย เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันนะ ตอนนี้เจ๊หวึ่งก็อยู่ที่แก่งวังกุตภานะที่นี่นะ โอ้โห แบบฟินเวอร์มากเลย ไม่เล็กไม่ใหญ่ แต่คุณภาพนี่ครับจอเลยแบบร่มรื่น เป็น อะไรที่แบบว่าโดยส่วนตัวของเจ๊หวึ่งนี่นะ ชอบมากค่ะ สำหรับมาเช้าเย็นกลับนี่เขาก็มี ส่วนกางเต็นท์นี่ก็มีนะ รายละเอียดยังไงเนี่ย เดี๋ยวต้องตามเจ๊หวึ่งเข้าไปนะ สำคัญมากเลยนะคะ รายละเอียดเนี่ยอย่าทิ้งเจ๊หวึ่งไปไหนนะคะ เดี๋ยวตามเข้าไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า ไปกันเลยค่ะ บรรยากาศดีมาก ตรงที่เจ๊หวึ่งยืนอยู่นะคะ ก็จะเป็นบริเวณของซุ้มแคร่ค่ะเนี่ย ซุ้มแคร่นะคะ ก็จะมีซุ้มละ100ถึง150นะ สำหรับพวกเน้นๆมาเช้าเย็นกลับนะ ตรงนี้ก็จะมากินอะไรฟินๆนะคะ แล้วสั่งอาหารมาทาน แต่ไม่ให้ทำกับข้าวนะคะ ไม่ให้ประกอบอาหารนะคะ ก็100ถึง150 แล้วก็ค่าจอดรถ 20 บาท เล่นน้ำได้ทั้งวันเลยนะ ตรงนี้ร่มรื่นนะคะเพื่อนๆ ร่มทั้งวัน เล่นน้ำได้ทั้งวันแบบจุใจ สายลุยสายชอบเล่นเนี่ยมาตรงนี้ได้เลยนะคะ ที่นี่ก็จะไม่ใหญ่มากนะ ก็จะเป็นสไตล์คล้ายๆสวนลุงเล็ก แต่จะเล็กกว่าแบบว่ามินิมินินะ ย่อมย่อม ทำทางเดิน ทำท่าเดินเล่นน้ำเนี่ยให้เราเล่นอย่างดีเลยนะเนี่ย น้ำน่าเล่นมากเลย เดี๋ยวเราลองลงไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะขนาดไหน อู้อู้ น้ำเย็นนะเนี่ย โอ้ย แต่ก็ไม่เชี่ยวเท่าไหร่นะ เดินได้เดินได้ น้ำที่นี่นะคะ โอ้โห ใสโคตรๆเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยน่าเล่นมากเลยนะ แล้วก็จะมีทั้งมุมลึก มุมตื้น มุมกระโดดเนี่ยแบบโอ้โห มีทุกมุมเลย เพื่อนๆที่ชอบถามมาในคลิปของเจ๊หวึ่งนะคะ ว่าที่นั่นมีน้ำไหมตอนนี้มีน้ำไหมนะคะ ที่วังกุตภานี่นะคะ มีน้ำตลอดปีสีแต่ชาติค่ะ เพราะว่าเขาอ่ะเป็นน้ำมาจากเขื่อนขุนด่านนะ เราก็จะมีน้ำอย่างเงี้ย ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สาย adventure นะคะ อยากจะล่องแก่งเนี่ยเราก็ต้องไปล่องมาจากเขื่อนขุนด่านนะ สวนลุงเล็ก ทางนี้จะเป็นที่สิ้นสุดของการล่องแก่งนะคะ ก็เราจะมาสุดกันที่นี่แล้วก็ขึ้นรถกลับไปนะ แต่ตรงนี้เนี่ยสามารถเล่นน้ำอะไรได้เลยชิลๆกินอะไรกับการมาเช้าเย็นกลับหรือการแคมปิ้งนี่ได้ที่นี่เลยนะคะ น้ำที่เนี่ยใสนะน่าเล่นก็จะเป็นน้ำแบบไหลรินๆนะไปเรื่อยๆไม่เชี่ยวมากเราก็สามารถเดินจากฝั่งนี้ข้ามไปฝั่งนั้นได้แบบสบายๆชิลๆเลย หรือเราจะเอาห่วงยางเนี่ยนะมาลอยคอล่องแก่งหรือเราจะนั่งแช่ให้เย็นสบายใจไปเลยค่ะ นี่คือสวัสดิการนะคะร้านค้านะใครไม่อยากมาทำกับข้าวหรือแบบว่าไม่ได้เตรียมอะไรมานะทั้งคนกางเต็นท์ทั้งคนมาเช้าเย็นกลับเนี่ยตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวจะถามเจ๊ก่อนนะว่ามีอะไรขายกันบ้างนะ
ค่ะ
นี่มีอะไรขายบ้างคะเนี่ย
มีทุกอย่างค่ะ
ทุกอย่าง
ข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำเมี่ยงปลาเผามีทุกอย่างตามสั่งได้เลยค่ะ
แพงไหมคะ
ไม่แพงค่ะ อาหารไม่แพงอร่อยค่ะ
ส้มตำนี่เท่าไหร่คะส้มตำประมาณเท่า
50 บาทค่ะ
โอ้ราคากลางๆนะคะใช้ได้อร่อยไหมคะ
ค่ะ อร่อยสุดๆเลยค่ะ
โอ้สุดๆเลยนะอร่อยเพื่อนๆมาตรงนี้นี่สั่งได้เลยแล้วเปิดกี่โมงคะเนี่ย
เปิด8 โมงเช้า
อ๋อ
ถึง
แบบ
6 โมงเย็นค่ะ
<laughs> เรียกว่าขายกันแบบตั้งแต่เช้าเย็นๆเลยนะ
ค่ะ
โอเคเลยจัดไปเลยนะคะอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย
มีโอกาสแวะมาเที่ยวนะคะ
<laughs>
น้ำตกแก่งกุศภาค่ะ วัดท่าเรือทิเบตค่ะ
โอเค จัดไปเลยค่ะเพื่อนๆอาหารอร่อยแซ่บเวอร์โอ้เมนูอาหารนี่ราคาแบบโอ้ไม่แพงค่ะ50 60 100นะคะโอ้โหแบบกินได้เลยนะแล้วก็จะมีทั้งเมนูอีสานเมนูภาคกลางนี่มีทั้งสองอย่างเลยนะคะแซ่บมั่วซั่วกันอยู่ในนี้เลยนะคะทั้งตำซั่วตำนู่นตำนี่ยำนู่นยำนี่โอ้โหเอาแบบให้คลึกคักกันไปเลยนะเนี่ย แซ่บแซ่บแซ่บ แล้วก็จะมีห่วงยางนะคะเนี่ย ห่วงยางนี่ก็มีเอาไว้ให้เช่านะเอาไว้ลอยคอนะคะก็50ค่าเช่านะคะแล้วก็มาจำ50ถ้าเอาห่วงมาคืนนี่ก็คืน50 บาทให้ สำหรับมาเช้าเย็นกลับนะคะนี่แค่ค่ะโอ้ย150 บาทนะคะแค่นี้มีไฟด้วยนี่เดี๋ยวเจ๊หวึ่งจะเปิดให้ดูนะสวยมาก และเรามีพัดลมมีอะไรเตรียมมาเลยค่ะไม่คิดค่าไฟเพิ่มนะคะนี่นั่งได้ทั้งวี่ทั้งวันเลยสั่งกับข้าวมากินนะโอ้โห ร่มรื่นกันฟ้ากันฝนได้ด้วยนะเนี่ยโอ้โหจัดเลยจัดเลย ทางซ้ายมือของเจ๊หวึ่งเนี่ยนะก็จะเป็นซุ้มแคร่สำหรับลูกค้าที่มาเช้าเย็นกลับและตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นที่จอดรถนะทางด้านขวามือนี่ก็จะเป็นลานที่จัดไว้สำหรับกางเต็นท์นะพื้นที่นี่เรียบสบายมากๆเลยค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะเพื่อนๆก็จะเป็นลานกางเต็นท์โอ้โห แล้วก็ค่ากางเต็นท์เนี่ยนะ150 บาทต่อเต็นท์นะไม่ใช่ต่อคนค่ะก็เต็นท์ใหญ่เต็นท์เล็กก็150 บาทเท่ากันเลยแล้วก็เราก็จะเสียค่าไฟอีก50ก็รวมเป็น200ก็คือฟรีทุกรายการเลยนะคะไม่ว่าที่จอดรถห้องน้ำหรืออะไรเนี่ยคือรวมอยู่ในนี้หมดเลยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเนี่ยเต็นท์ก็จะประมาณสัก 10 ถึง 20 เต็นท์ได้นะ แต่ว่ายังไงต้องโทรหานะคะ เบอร์โทรเนี่ยเจ๊หวึ่งให้ไว้ในคลิปเลยนะ โทรตามนี้เลยค่ะ โทรหาเจ้าของแล้วก็ถามเขาว่ากางเต็นท์ได้ไหมอะไรยังไงนะคะ ติดต่อเจ้าของอย่างเดียวเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันค่ะเพื่อนๆ แต่ว่านี่ก่อนจะไปถึงห้องน้ำนะ ก็จะมีบริเวณซักล้างอยู่ตรงนี้นะ ก็จะเป็นแบบวินเทจนะคะเนี่ย เอากระมังมารองน้ำนะ แล้วก็ล้างจานอะไรในนี้ได้นะ ก็เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำต่อกันไปค่ะ นี่ค่ะ มาเช้าเย็นกลับนะ ก็จะมีค่าอาบน้ำ10 บาท ค่าสุขา5 บาท เป็นรอบๆไปนะ แล้วก็นี่ใครไม่มีชมพูอะไรงี้ก็ซื้อตรงนี้ได้ มีบริการให้ ในห้องน้ำหญิงเขามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวตามเจ๊หวึ่งมาดูนะ ก็จะมีฝักบัวนะคะ แล้วก็มีที่ใส่แชมพูยาสระผม แล้วก็มีราวแขวนผ้านะ ตรงนี้เอาไว้แขวนผ้าได้ ก็มีสายชำระ แล้วก็มีชักโครก แล้วก็มี กระเต่ง <laughs> กระเต่งน้อยไว้ให้ใบนึงนะสำหรับราดน้ำก็โอเคนะคะสำหรับแบบว่าเราพอใช้ได้เนาะวินเทจวินเทจก็จะมี2ห้องนะคะ ตรงนี้ผู้หญิงและผู้ชาย เดี๋ยวผู้ชายเจ๊หึงพาไปดู เข้าห้องน้ำชาย ดีนะผู้ชายไม่อยู่ อะค่ะนี่ห้องน้ำชายนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ เหมือนห้องน้ำหญิงเปี๊ยะทุกอย่างเรียกว่าเหมือนแบบมี2ห้องเหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกันนะคะ ตามสไตล์มาเช้าเย็นกลับค่ะ บรรยากาศที่นี่นะร่มรื่น เย็นสบายต้นไม้เยอะ และนี่มุมนี้ก็เป็นมุมเป็นจุดชมวิวของที่นี่ก็ได้เลยนะ หรือจะเป็นมุมที่ไว้กระโดดน้ำนี่โอ้โหก็ดีเลิศเลย จริงไหมคะพี่เสือน้อย ถูกใจพี่เสือน้อยไหมล่ะคะ เสียงจักรจั่นที่นี่เขาโอเปร่าโอ้โหร้องเลยทั้งวี่ทั้งวัน แต่พี่เสือน้อยเรานี่ชอบมาก วันนี้เราจะกินสุกี้ ใส่หอยลงไปเลย เจ๊หวึ่งนี่ชอบมาก ตามด้วยผักเยอะๆ เวลาที่ทางสวนเนี่ยเขาจะปล่อยไฟให้เราใช้ก็จะเป็นเวลาช่วงเย็นถึงช่วงเช้าประมาณ2 โมงนะคะ ช่วงกลางวันนี่ไม่มีค่ะ อร่อยละสิพี่เสือน้อย ก็แมวนี่ก็ต้องอิ่มก่อนนะ คนเนี่ยไว้ที่หลัง อร่อย อ่ะเสือน้อย เสือน้อยลูกนะ ว้าว ร้อนร้อนร้อนดิ เก่งลูกเก่งเก่ง เฮ้ยยังไงดีวะเฮ้ยจะเอาไม่เอาดีวะเฮ้ยหนียากวะเอาก็เอานะ แล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาของคนแล้ว มาเด้อมาเด้อเพื่อนๆมากินสุกี้น้ำกันเด้อ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ และถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีอะไรสงสัยเนี่ยคอมเมนต์มาหาเจ๊หวึ่งได้เลยนะ แต่ตอนนี้เจ๊หวึ่งกับพี่เสือน้อยเนี่ยก็ต้องขอตัวไปหลับไปนอนกันแล้วนะคะ ฝันดีทุกคนเนี่ยเพื่อนๆฝันดีค่ะ